โอ้อะไรวะมีบันเพรสโตตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนี้ถนนกรุงเทพเขาทำได้ดีไม่ไม่ใช่ถนนดิฟุตบาทกรุงเทพเขาทำได้ดีขึ้นเยอะเลยดูสิครับ นะ กระเบื้องดูสวยครับแล้วตรงนี้ก็มีไอ้เส้นสีเหลืองสำหรับคนตาบอด นอกนั้นที่เจ๋งที่สุดนะครับที่เขาได้ทำมาเมื่อไม่นานนี้ก็คือ เอาสายไฟฟ้าลงดินนะครับก็ดูสิเราเรามองขึ้นไปเราเห็นท้องฟ้าได้ไม่อยากจะแบบกองสายไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมว่าถ้าเศรษฐกิจมันเด้งกลับมาได้โซนนี้ต้องน่าเที่ยวมากแน่เพราะว่า มันมีที่ให้เปิดร้านค้าเยอะมากนะฮะแล้วทางเดินมันก็กำลังทำได้สวยดี โอเคเลย ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับได้ของแล้วไปเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่า สวัสดีครับไปโชว์รูมฮอนด้าที่เอกมัยครับ ครับ อืม
อ่าตรงนี้จะมีโหมดให้อีกนะครับเป็น ทริป A ทริป B นะครับเอาไว้จับระยะทางแล้วก็ปริมาณน้ำมันแล้วแต่ลูกค้าเลย น้ำมันด้านนี้นะครับ ห้าจุดสี่ ลิตรนะหกเหลี่ยมชิ้นนี้นะครับเอาไว้เปิดกล่องเครื่องมือด้านนี้นะครับกล่องเครื่องมืออยู่ด้านนี้ของลมยางนะครับข้างหน้าเติม
อืม อืม
ยี่สิบห้า ข้างหลัง สามสิบสาม
ยี่ห้าสามสาม
ยี่สิบห้า สามสิบสาม การรับประกันนะครับตัวเครื่อง สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตร ระบบหัวฉีด
อ่า
ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตร
อืมครับผม
นะครับผม maintenance ครั้งแรกพันโล
ครับ
ก็คือพี่เอาเข้าได้เลยตามศูนย์วิงทั่วไป
หลังจากพันรัวเลย
ใช่ใช่ครับ
ได้ได้ อืม ชอบใส่หมวกด้วย
โอเค record
โอ้ใส่ครั้งแรก โอเคได้แล้วครับ โอเคครับขอมือถือคืนด้วย ต่อจากนี้เราใช้กล้องนี้กัน โอเคครับ ขอตัวก่อนแล้วกันนะฮะ
ขี่ปลอดภัยนะพี่ ขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
เนี่ยผมเห็นรถตรงนี้นะ ถ้าเราแต่งเป็นวิบากมันจะสวย
สวยมากเลยกันนี่เพิ่งได้เมื่อกี้นี่เอง เอ๊ะเลี้ยวขวาอยู่นะ โอเค
ไม่ว่าถ้าเราทำเป็นรถวิบากน่าจะสวย
Forever and ever, I'm there when you need me. Whenever, whenever, keep this feeling forever and evermore. I want.
Steve, are you wet? Oh,
I'm a sexy motorbike guy.
oh, I kept thinking of that Celine Dion song.
I'm a sexy motorbike guy.
You know the one?
แม่เจ้าวันก่อนรถติดมากเลยนะครับท่านพี่น้องผมก็อยากจะมาลองรีวิวรถคันนี้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่า ซี ที หนึ่งสองห้า ตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับ เนี่ยข้างหน้านะฮะมีไฟหน้าสวยมากกระดึงแนวเรโทรแต่ดูครับที่ handlebar นะครับมีไฟเพิ่มอีกนะครับ เครื่องก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะเพราะชื่อก็ ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับเครื่องก็ตัวนี้นะฮะดูฮะ เครื่องไม่ใหญ่มากนะฮะเมื่อกี้ผมก็ลองขับบนเส้นสุขุมวิทแล้ว เอ่อความเร็วสูงสุดที่ผมไปได้ก็ประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีที่ให้วิ่งเร็วอยู่แล้ว นอกนั้นนะครับอันนี้ก็อีกอีกสเปคหนึ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับรถตัวนี้นะก็คือดีโฮ นี่นะครับท่อไอเสียนะฮะปกติก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้มันยกขึ้นมาตรงนี้เลย ว้าวนะครับท่อไอเสียยกอย่างนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถขับทะลุน้ำท่วมได้นะครับและใครที่อยู่ใน แบบฝั่งชานเมืองนะครับช่วงนี้ก็ อย่างนี้ก็กำลังดีเลยนะครับเพราะว่า <laughs> น้ำสูงเหลือเกินช่วงนี้ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีเบาะหลัง ไม่มีเบาะหลังเลยแต่มันมีขายนะวันก่อน เออ เหงื่อแตกเยอะมากวันนี้อบอ้าวมากนะครับโทษทีเหงื่อเยอะมากเลย <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับมันไม่มีเบาะหลังนะครับแต่เบาะหลังผมก็ลองดูบน Lazada แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับเบาะหนังแท้เอ้เบาะหลังแท้จาก Honda ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะ แต่ก็อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับมันส่วนมากดูหน้าตาเหมือนกับเป็นรถ solo adventure มากกว่านะครับแต่ถ้ามีเบาะหลังไว้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้ามี แต่ปัญหาคือคุณมีเบาะหลังปุ๊บคุณก็ไม่สามารถใส่พวกกระเป๋าพวกแคมปิ้งอะไรพวกนี้ได้นะฮะ อันนี้เป็นสเปคที่ผมชอบสุดเลยแต่ทำให้ขับรถในเมืองลำบากมากนั่นคือไอ้ตัวนี้ นี่ก็คือที่ใส่คันเบ็ดนะครับดูตรงนี้ก็จะเป็นโฟมนิ่มๆเอาไว้ เราจะได้ใส่คันเบ็ดแล้วมันจะไม่กระแทกนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเวลโครมันจะได้ใส่ ตัวคันเบ็ดไว้อย่างล็อกไว้แน่นๆนะฮะแล้วดูข้างล่างนี้ก็เป็นช่องไว้ใส่ทั้งไอช่องไว้สำหรับรอกนะฮะก็เลยถ้ามีคันเบ็ดแล้วเราก็สามารถประกอบพร้อมรอกได้แล้วใส่ตรงนี้เพราะมันมีช่องเผื่อไว้แล้วนี่ครับ endurance ครับอดทน เอ้ข้างๆเขียนว่ารับได้น้ำหนักสามกิโล โช้คนะครับก็โช้คแนว outdoor นะฮะเพราะว่า คันนี้เป็นคันแนววิบากอยู่แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับตอนขับรถกลับมามันก็รู้สึกมีมีหลุมกลางถนนนะครับก็อย่างที่ว่าประเทศไทยเราไม่ได้ดูแลถนนดีขนาดนั้นนะฮะเลยพอเรากลับมาบางทีมันก็จะมีหลุมในถนน แล้วเอ่อ ไอ้คันนี้ก็วิ่งทะลุหลุมไปเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห ช่วงล่างนี่มัน work มากๆครับ work มากๆไอ้ rack ใส่คันเบ็ดตรงนี้นะครับผมก็ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะ เอ่อควรจะถอดตอนวิ่งในเมืองมากกว่าเพราะเมื่อกี้โอ้โหตอนพยายามซิกแซงผ่านพวกรถนะครับ อันนี้ก็มักจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะตอนช่วงรถติดหนักๆอย่างตอนห้าโมงเย็น สำหรับในเมืองเนี่ยมันก็เป็นรถที่หนึ่งจ่ายตลาด แล้วก็ไปบ้านเพื่อนใกล้ๆที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ผมก็ชอบมันมาก เลยอีกไม่นานนะครับ ผมก็คงคิดว่าเราควรจะมีทริปกับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ตัวนี้นะครับ แต่ก็นะ <laughs> ตื่นเต้นมาก ตัวผมเองก็ไม่เคยนึกนะครับว่าจะสักวันตกปลาได้จนกระทั่งเราจะมีสปอนเซอร์มอเตอร์ไซค์อย่าง Honda นะครับก็ผมก็ต้องขอขอบคุณ Honda และทีมงานทั้งหมดนะครับที่ทำให้มันเป็นจริงได้เพราะว่า <laughs> รถคันนี้โคตรสุดยอดเลยเลยขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูวันนี้นะครับเลยวันนี้เราก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะอุ้ยเกิดแตกชอบช่วงนี้อบอ้าวมาก <laughs> โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่มาดูคลิปผมวันนี้นะฮะก็ใครชอบใครชอบก็โปรดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีครับ
I wanna keep this feeling. I'm there when you need me. Keep this feeling forever and evermore. Oh.